ไม่เคยทําความผิดคุณสุโรชา58ปีที่ผ่านมานี้ชั่วก็เคยทําผิดก็ไม่น้อยแต่ว่าอยากจะใช้ส่วนที่เหลือของชีวิตทําเพื่อชาติบ้านเมืองทําเพื่อประชาชนในฐานะที่เป็นสื่อ แต่เป็นสื่อคนละแบบกับสื่อที่มีอยู่ทุกวันนี้คือเป็นสื่อที่ถึงตรงกับประชาชนไม่ใช่สื่อซึ่งจะต้องไปนั่งกินข้าวกับนายกหรือไม่ใช่สื่อที่จะต้องไปพึ่งพาคนน้นคนนี้เพราะเดี๋ยวนี้ผมจะทำอะไรผมจะถามความเห็นผมจะทำข่าวผมต้องถามความเห็นประชาชนก่อนแล้วเพราะว่าผมไม่ใช่ในายสนที่คนเก่าอีกต่อไปอผมถือโอกาสขอขมาลาโทษพ่อแม่พี่น้องทุกคนว่า อดีตที่ผมเคยทำผิดพลาดอะไรไปถ้ามีการทำก็ขออภัยขอขมาแต่ว่าจากนี้เป็นต้นไปผมจะยึดถือบทบาทที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพูดออกมาตลอดเวลาว่าใครมีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่นั้นให้สมบูรณ์แบบและประชาชน จะไม่มีปัญหาสังคมไทยจะไม่มีปัญหาผมขอ,อยึดถือตรงนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดจนคุณสโรชาด้วยจำเอาไว้วันไหนในอนาคตตราบจนกระทั่งผมตายถ้าผมไปรับตำแหน่งอะไรทางการเมืองแล้วถ้าผมไม่ใช่สื่อมวลชนของท่านต่อไปเจอหน้าที่ไหนถุยน้ำลายใส่หน้าผมถอดรองเท้าตบหน้าผมได้ทันที คุณสนทิยืนยันชัดเจนและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะวันนี้พักการเมืองใหม่ของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจะประชุมใหญ่เป็นครั้งแรกและเลือกนายสนทิลิมทองกุลเป็นหัวหน้าพักคนใหม่สมาชิกพักการเมืองใหม่พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเขียวที่มีโลโก้พักเข้าร่วมการประชุมใหญ่ครั้งแรกที่อาคารทันเดอร์โดมเมืองทองธานีซึ่งประเด็นสําคัญในการประชุมครั้งนี้คือการเลือกคณะกรรมการบริหารพักใหม่รวมถึงเลือกหัวหน้าพักคนใหม่ ซึ่งในที่สุดสมาชิกก็มีมติเลือกนายสนธิลิ้มทองกุลเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่โดยมีนายสมศักดิ์โกสัยสุขเป็นรองหัวหน้าพักคส่วนนายสุริยะใสายกตาศิลายังคงดํารงตําแหน่งเลขาธิการพักการเมืองใหม่เช่นเดิม ถ้าผมไปรับตำแหน่งอะไรทางการเมืองแล้วถ้าผมไม่ใช่สื่อมวลชนของท่านต่อไปเจอหน้าที่ไหนถุยน้ำลายใส่หน้าผมพอด้องเท้าตบหน้าผมได้ทันที